สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ก็จะได้ภาพที่แตกต่างจากเมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้คิดว่าตลาดน่าจะมีการ rebound ขึ้นไปนะคะ ด้วย sentiment ในเชิงบวกนะคะ หลังจากที่ รับความกังวลในเรื่องของการระบาดระลอกที่สองของโควิด สิบเก้า ในประเทศหลักๆหลายประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนเมื่อวานนี้เนี่ย ตัวตลาดหุ้นสหรัฐมีการดีดตัวขึ้นค่อนข้างดีนะคะ เช้านี้เนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็บวกต่อประมาณสักสองร้อยกว่าจุดนะคะ ตลาดในภูมิภาคเช้านี้เปิดมาก็บวกกันประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ เกือบทุกตลาดนะคะ ก็ มีเรื่องของความผ่อนคลายความกังวลในระดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่ทางเฟดเนี่ยมีการประกาศ ขยายโครงการเข้าซื้อหุ้นกู้ภาคเอกชนนะคะ คือเดิมเนี่ยเขาประกาศการซื้ออยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะซื้อผ่านทาง อี ที เอฟ ทางเดียวนะคะ เป็นตลาดแรกนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามาเริ่มบุกในตลาดรองอย่างเข้มข้นมากขึ้น ก็คือเขาจะซื้อตรงนะคะ ซื้อเข้าไปในตลาดรองนะคะ สำหรับหุ้นกู้ภาคเอกชนก็พูดง่ายๆคือซื้อบอนด์เอกชนตรงนะคะ แทนที่จะซื้อผ่าน อี ที เอฟ ที่เป็นกองทุนแล้วก็เอามารวมๆกันอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ขอบเขตการซื้อเนี่ยมากขึ้นนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการ ช่วยเหลือได้ในขอบเขตที่กว้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นตลาดก็เริ่มมีการผ่อนคลายลงจากความกังวลตรงนี้นะคะ แล้วก็ของเราเองก็ยังมีปัจจัยภายในที่จะให้ ลุ้นนะคะ หนุนเซนติเมนต์ในเชิงบวกกันต่อนะคะ ก็คือเรื่องของครม.นะคะ ที่วันนี้น่าจะมีการพิจารณาในเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ สามมาตรการนะคะ ก็จะมีเรื่องของการลด เรื่องของการลดราคาต่างๆ มีเงินสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวตรงนี้ก็ติดตามดูกันนะคะ สำหรับครม.วันนี้ที่จะมาช่วยหนุนหุ้นกลุ่มท่องเที่ยว แล้วพรุ่งนี้สบคก็ยังจะพิจารณาในเรื่องของ Travel Bubble นะคะ ว่าจะอนุญาตให้นักลงทุนนักท่องเที่ยวนะคะ ต่างชาติเข้ามาในไทยนะคะ ตอนนี้เบื้องต้นก็คือมองไว้ว่าจะเป็น หนึ่งพัน คนต่อวัน อย่างไรก็ตามก็ต้องแล้วแต่การพิจารณาของสบคนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นไอเดียที่ดูจะมีการเปิดในเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะคะ คราวนี้ก็ต้องดูอยู่ที่ว่าเขาประเมินสถานการณ์กันอย่างไรนะคะ สำหรับในเรื่องของการรับมือกับการระบาดในระลอกต่อๆไปถ้าหากจะเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยในเชิงบวกนะคะ ที่จะทำให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้น ทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นนะคะ ตลาดก็น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้น วันนี้เราให้กรอบ หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามแปดศูนย์ นะคะ สำหรับตัว เซ็ต Index นะคะ เมื่อวานนี้มีการประกาศ หุ้นเข้าออกนะคะ รายชื่อหุ้นเข้าออกใน เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย นะคะ สำหรับรอบครึ่งปีหลังนะคะ สำหรับปี หกสาม นะคะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมีหุ้นเข้าสองตัวนะคะก็คือตัว บี พี พี ที ที ดับเบิลยู นะคะส่วนหุ้นออกสองตัวก็คือบ้านปูกับ Delta นะคะแล้วก็ในส่วนของเซ็ตร้อยเนี่ยมีเจ็ดตัวนะคะที่รายงานออกมาสำหรับหุ้นเข้านะคะมี เอ เอ วี นะคะ เอ ซี อี ดูโฮมนะคะ อาร์ บี เอฟ ซิลินะคะ ที วี โอ แล้วก็ วาอัพ นะคะส่วนหุ้นที่ถูกปรับออกไปจากเซ็ตร้อยนะคะก็จะมีเอ่อ บี จี ซี นะคะ Delta เอ่อ เอ็ม บี เค นะคะ Precious Shipping นะคะ เอส ที พี ไอ การบินไทยแล้วก็ ที เอช จี นะคะ เอ่อประเด็นที่น่าสนใจติดตามนะคะนอกเหนือจากการประชุมธนาคารกลาง ของหลายประเทศนะคะสัปดาห์นี้อย่างวันนี้ก็จะเป็นธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะประชุมสองวันแต่เมื่อวานแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะ ทราบผลการประชุมนะคะ ธนาคารกลางอังกฤษในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ที่น่าจับตาก็คือเป็นเรื่องของ testimony ของตัวประธานเฟดในคืนวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของมุมมองที่มีต่อเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายการเงินนะคะก็คิดว่าน่าจะเข้ามา เป็นประเด็นที่ตลาดมีความสนใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ตลาดน่าจะมีทิศทางในทางบวกนะคะดีดกลับขึ้นไปนะคะถ้ามีกำไรก็อย่าลืม take profit กันบ้างนะคะคิดว่าภาพตอนนี้เนี่ยตลาดน่าจะมีความผันผวนค่อนข้างจะเยอะนะคะ ในแง่ของ portfolio model นะคะเมื่อวานนี้เราตั้งจุดตัดขาดทุน บี เอ็ม ไว้นะคะก็เลยถูกตัดขาดทุนไปที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ นะคะลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนตัวที่ถืออยู่ตอนนี้มี บี ดี เอ็ม เอส นะคะเป้าทำกำไรอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทตัดตั้งจุดตัดขาดทุนที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะคะก็ยังมีมุมมองบวกในเรื่องของ medical tourism ที่จะอยู่ในกรอบของหลักการการพิจารณาอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ตัว technical pick นะคะวันนี้มีสามตัวนะคะ ให้เข้าซื้อเก็งกำไรสำหรับ Advance นะคะ Mega นะคะแล้วก็ตัว Tasco ค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะทางกบงเนี่ยก็มีการปรับปรุงนะคะในหลักเกณฑ์เรื่องการคำนวณราคาหน้าโรงกลั่นใหม่นะคะก็ทำให้ ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยลดลงไปห้าสิบสตางค์นะคะต่อลิตรนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะส่งผลให้ตัวราคาขายปลีกน้ำมันเนี่ยจะลดลงตามนะคะ เอ่อจะมีเริ่มมีใช้เนี่ยก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะเอ่อในเบื้องต้นเนี่ยทางฝ่ายมองว่าการปรับหลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากเกณฑ์ใหม่นี้ทันทีนะคะเนื่องจากสูตรราคาที่ขายในปัจจุบันที่ขายให้กับพวก ปั๊มต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อิงกับราคาตามโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะก็เลยตรงนี้เนี่ยมองว่าจะไม่กระทบกับกลุ่มโรงกลั่นนะคะแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะกระทบกับพวกกลุ่มสถานีบริการน้ำมันนะคะก็คือพวกปั๊มเนี่ยค่ะมีการปรับลดราคาขายลงนะคะห้าสิบสตางค์นะคะก็ส่วนนี้เนี่ยก็จะส่งให้ตัว Marketing Margin นะคะก็คือค่าการตลาดเนี่ยปรับลงนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าค่าการตลาดเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมากนักนะคะ โดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่าพวกกลุ่มบริการสถานีน้ำมันเนี่ยต้องมีการต่อรองกับพวกโรงกลั่นนะคะเพื่อลดผลกระทบให้น้อยลงนะคะ ทางฝ่ายแนะนำลงทุนปกตินะคะคาดกระทบทันทีกับกลุ่มปั๊มน้ำมันนะคะอย่าง จริงๆข่าวนี้เนี่ยออกมาแต่เมื่อวานแล้วนะก็จะเห็นนะราคาหุ้นทั้งปตท พี ที จี บี ซี พี แล้วก็ เอสโซ นะคะซึ่งเป็นโรง มีสถานีน้ำมันเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากตั้งแต่ข่าวเมื่อวานที่เกิดขึ้นแล้วนะคะแต่ในส่วนท้ายที่สุดเนี่ยมองว่า ถ้าหากการต่อรองลดลงเนี่ยผลกระทบก็อาจจะเบาบางลงในท้ายที่สุดนะคะค่ะ
เมื่อวานก็มี conference call กับตัว Index Living Mall ไอ เอ็ม แอล นะคะ ก็เป็นการพูดถึงงบในไตรมาสแรก ซึ่งมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว เพราะเจอผลกระทบเรื่องปิดสาขาไปประมาณ สิบ วัน แล้วนอกจากนี้ก็เจอเรื่อง ไอ เอฟ อาร์ เอส สิบหก ด้วย ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เช่าที่ที่เขา มีที่ที่เขาเช่า เพราะฉะนั้นผลกระทบเรื่อง ไอ เอฟ อาร์ เอส สิบหก ในไตรมาสแรกเนี่ยเจอประมาณ หก ล้านบาทที่ทำให้กำไรลดลง มองมุมมองใน สอง คิว เนี่ยก็ดูยังไม่ดี เพราะมันมีการปิดสาขาไปทั้งเดือน เมษาแล้วก็ กลางครึ่งเดือนของเดือนพฤษภา และตรงนี้มันจะส่งผลลบต่อทั้งรายได้ขายแล้วก็ค่าเช่าของเขา ถึงแม้รายได้ ขายจากออนไลน์เนี่ยมันเติบโตได้สูง แต่สัดส่วนมันยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะคะ แต่หลังจากที่เปิดสาขาได้ทั้งหมดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ยก็พบว่ายอดขายทำได้ดีกว่าที่บริษัทคาด โดยที่ Same Store Sales ในเดือนตอนนี้มิถุนาก็กลับมาเป็นบวกแล้วหลังจากที่ติดลบในเดือนเมษากับพฤษภา ผู้บริหารเขายังคงเป้า เรื่อง gross profit margin ว่าปีนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการหันมาเน้น product ที่มี margin สูงนะคะ แล้วก็ยัง จะลด เอส จี แอนด์ เอ ratio ลง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดตัว inventory ลง สามร้อยถึงห้าร้อย ล้าน แต่กลับยังมีมุมมองไม่ชัดเจนต่อเป้ากำไร เดิมทีเขาตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้น่าจะกำไรอยู่ประมาณ หกร้อย ล้าน ใกล้เคียงกับปีที่แล้ว แต่ว่ามันมีเรื่องผลโควิดเข้ามาเนี่ย ก็เลยทำให้ไม่แน่ใจว่ากำลังซื้อมันจะกลับมาได้รวดเร็วแค่ไหน แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีผลของ ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก ที่จะทำให้กระทบกับกำไรทั้งปีประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท ในส่วนของเอ่อเรื่องโควิดเนี่ยผู้บริหารเขาก็มีการปรับ สถานการณ์ตรงนี้ให้เป็นโอกาส แนวโน้มของเขาต่อไปในอนาคตก็คือ การเพิ่มสัดส่วนออนไลน์ โดยที่แผนใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย สัดส่วนออนไลน์เขาจะเพิ่มเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เนี่ยช่วงตอนที่ work from home เนี่ยเขาพบว่ามีความสนใจสั่งซื้อสินค้าเขาค่อนข้างมาก ที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับ home renovation อาจจะเป็นพวกทำสวน ทำครัว หรือว่าเป็นสินค้า ที่ใช้เป็นออฟฟิศอยู่ที่บ้านนะคะเขาก็มองว่าตรงนี้เป็น demand ที่ดีแทนที่เดิมจะหันไปเน้นบ้านใหม่เนี่ยเขาก็หันมาเน้นบ้านเก่าซึ่งเขามองว่ามีอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านหลังตรงเนี้ยน่าจะเป็น market ที่กว้างขึ้นสำหรับเขานะคะ เอ่อเมื่อพวกนี้รวมกับการปรับโครงสร้างของเขาใน ช่วงที่ผ่านมาอะไรเนี่ยเรามองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยภาพมันจะดีกว่าครึ่งปีแรกแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะเห็นผลประกอบการกลับมาฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่นะคะราคาพื้นฐานอยู่ระหว่างปรับแต่ว่าเราแนะนำทยอยซื้อค่ะ
ค่ะมาต่อกันด้วยตัวแซปเป้นะคะ ที่ประชุมครม.ล่าสุดนะคะมีมติปรับลดภาษีให้กับเครื่องดื่มนวัตกรรมนะคะที่มีสัดส่วนผสมน้ำผักและผลไม้ไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยให้เสียภาษีอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะคะที่แซปเป้เคยจ่ายอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยอยู่ระหว่างประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะซึ่งคาดจะมีผลในไตรมาสสามนี้นะคะ ทางฝ่ายมองเป็นบวกต่อแซปเป้มากที่สุดในกลุ่มนะคะจากมีสัดส่วนรายได้ของตัว Functional Drink นะคะ รวมกันทั้งตัว Beauty Drink Aloe Vera Gumi นะคะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับตัว โอ เอส พี นะคะตัวเครื่องดื่มซีวิตนะคะที่คิดเป็นเพียง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะคะโดยยังรับรู้ผ่านตัวบริษัทร่วมนะคะที่ถืออยู่เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งทำให้มีผลบวกจำกัดนะคะและตัวเครื่องดื่มของ Woody C Lock เองนะคะของคาราบาวนะคะที่เพิ่งเข้ามาในตลาดนะคะเมื่อปลายไตรมาสหนึ่งนะคะ ซึ่งมองว่าตัวแซปเป้นะคะค่าจะจ่ายภาษีลดลงนะคะที่เพียงไตรมาสละ สามถึงหก ล้านบาทจากเดิมที่แซปเป้เคยจ่ายอยู่ที่ เก้าถึงสิบห้า ล้านบาทนะคะโดยไม่ต้องมีการปรับสูตรซึ่งดังนี้นะคะมองเป็นบวกต่อประมาณการกำไรของปีหกสามของแซปเป้นะคะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยทางฝ่ายปรับกำไรทั้งปีของแซปเป้นะคะเป็น สามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะจากเดิมที่คาดไว้ สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะคะกำไรปกติลดลงอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางฝ่ายปรับไปใช้ราคาพื้นฐานนะคะของปีหกสี่นะคะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทพร้อมกับปรับคำแนะนำขึ้นเป็นทยอยซื้อค่ะ
ตัวแผน B นะครับ แนวโน้มในไตรมาสสองเนี่ย แนวโน้มในไตรมาสสองนะครับผลประกอบการเนี่ยน่าจะต่ำสุดของปีนะครับจากการระบาดของตัวโควิด สิบเก้า นะฮะที่ทำให้มีการตัดลดงบโฆษณาในอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ถูกเลื่อนออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกที่ตัวแผน B เนี่ยได้ลิขสิทธิ์มานะครับฟุตบอลไทยลีกนะครับแล้วก็ตัว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับก็จะเป็นส่วนที่กดดันในเรื่องของรายได้นะครับโดยอัตราการขายสื่อ Out of Home Media นะครับอัตราการขายในไตรมาสสองเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติที่ หกสิบ ห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีโอกาสนะครับที่ในไตรมาสสองเราจะเห็นแผน B ขาดทุนนะครับแต่จากฐานะที่ดีนะฮะมีเงินสดในมือประมาณ แปดถึงเก้าร้อย ล้านบาทนะครับจะเพียงพอต่อการรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิดได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนแล้วก็การกู้เงินนะฮะจนกระทั่งถึงปีหน้านะครับสำหรับในครึ่งปีหลังนะฮะจะเห็นการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะฮะเห็นได้จากลูกค้าเนี่ยเริ่มกลับมาลงโฆษณานะครับอัตราการขายในไตรมาสสามเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีสุดนะฮะโดยมีโครงการใหม่ๆที่จะเข้ามาดำเนินเอ่อที่จะเข้าไปดำเนินงานก็อย่างเช่นในเรื่องของสื่อโฆษณาใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับที่ปีนี้คาดว่าจะติดตั้งได้ราว หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย สาขานะฮะจากปัจจุบันที่ติดตั้งอยู่ สามร้อย สาขานะฮะสื่อป้ายรถเมล์ที่ได้ลิขสิทธิ์มานะฮะจำนวน หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ป้ายนะฮะคอนเสิร์ต ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะฮะที่คาดว่าจะมีในครึ่งปีหลังนะฮะแล้วก็ฟุตบอลไทยลีกที่จะเริ่มกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยานะครับแล้วก็จะเริ่มมีการโปรโมทโอลิมปิกนะครับในช่วงของปลายปีด้วยนะครับก็จะถือว่าเป็นตัวหนุนนะครับรายได้ในช่วงของครึ่งปีหลังนะฮะให้กลับมาเพิ่มขึ้นนะครับส่วนปีหกสี่นะครับการดำเนินงานเนี่ยคาดว่าจะกลับมาโดดเด่นนะฮะก็หลังจากโควิดที่คลี่คลายลงก็จะทำให้การดำเนินงานที่หายไปนะฮะในเรื่องของอัตราการขายกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับโครงการใหม่ๆที่ถูกเลื่อนก็จะรับรู้รายได้เข้ามาเต็มปีนะฮะแล้วก็การขยายไปในสื่อออนไลน์นะฮะที่มีมากขึ้นนะครับตัวนี้เรายังไม่ได้ทำราคาพื้นฐานนะครับแต่ดูจากราคาพื้นฐานเฉลี่ยของตัว ไอ เอ Consensus นะฮะเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า บาทนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่าพอมีอัพไซด์อยู่นะฮะสำหรับตัวแผน B นะครับสำหรับมุมมองตลาดแล้วก็ประเด็นสำคัญในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ